ฮัลโหลสวัสดีครับ มาพบกับผมนะ จี จี Gamer นะฮะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะฮะ part สี่ โอเค map เดิม รอก่อน อ่า มาแล้ว โอเค ภารกิจแรกนะฮะ อืม ข้ายังไม่โตเลย โอเค ฟาร์มแกะ ว่าขึ้น อันนี้น่าขึ้นไม่ได้แต่นี้ขึ้นได้ ยังไง โอ้ค้าง โอ้ ทำไมไม่ต้องกดย่อ โอ้ค้าง โอเค เจ้าพวกแกะออกมาไม่ได้แล้ว โอเค อะไรนะ มันจะมืดแล้วเนี่ย เหลือแค่อีกไม่กี่นาทีมันก็จะมืดแล้ว ที่เร็วที่ โอเค นอน นอนนะฮะ โอเค เราไปกันต่อเลย ไปอะไรไปต่อ ไปเยี่ยมหมู่บ้าน เอ็น พี ซี จะขโมยข้าวเพื่อเก็บเลเวล เอา เอาอาหารให้แกะนะฮะ ไปดีกว่า ตัดคลิปแป๊บนึง โอเค ก็กลับมากันต่อนะฮะ หืม หลุมอะไร อ๋อ ขโมยข้าว ทำการขโมยข้าวแม่ม อือ ขโมยข้าว ขโมยข้าว อือ ปลูกให้มันต่อ อืม พอดีเลยดิ โอเค อันนี้ อ่า เออ พวกนั้นกระจอก ใส่คุณโตแล้วสินะ อืม เก็บแม่ม ฮ่าฮ่า โอเค ขอเงียบ มันเงียบไปนิดนึง มันอึดอัดอะ เออ อ่า สมหน้า เอ็น พี ซี ไว้ ค้าง โอ้ โอเค ไปต่อ แล้วบ้านกูไปไหน แล้วบ้านตูล่ะ โอเค สิ่งสิ่งที่ผมเกลียดม้าที่สุดเลย เวลามันเป็นโครงกระดูกผมมันผมมักจะตกใจตลอดเลย โอเค อืม อ๋อ อืม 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 โอ้โห อือหือ คือไปตีอะไรวะ ตามมานี่เจ้าควายออก ได้ไหมเรียกกูหาย ชิบหายแล้ว ออกออกออกเธอปฏิสัตว์ โอเค อ่าฮะ เท ยังไม่โตพอนะฮะ อ่ะ โอ เค part สี่นะฮะ ไม่เกินสิบ ไม่เกินสิบห้านาทีนะฮะ ไม่เกิน สิบสามนาที เอ้ย ไม่โก้ ไม่เกินสิบสี่นาที โอเค เอาสิบสี่ไม่เกินสิบห้านะ ไป อืม โอเค อือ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  อืม โอเคเดินไปเรื่อยๆ โอเค อืม โอเค เอาของมาให้หมด อืม จัดเก็บ จัดเก็บ ช่วยอืมก็ขอโทษด้วยไม่สบาย โอเค โดดโดดโดด สักวันก็จะลงทาง โอเค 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 เอาต่อ ขอเวลาอีกเดี๋ยวหนึ่งนะ โอเคครับก็กลับมากันต่อนะฮะ หน้า แป๊บนึง ปรับเป็นโหมดขอโทษด้วย เอ้า โอ้ โอ้ย เสียงเบาไปหน่อยก็ขอโทษด้วย แต่ตรงนี้มันค้าง ใส่บอกเอ้า โอเค โอเค ไปต่อเลยดาบเทพมรณะ ดาบเทพมรณะ ขอวงปิดแป๊บ ไปไปตัดไม้ ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้ ถ้าเกิดตัดไม้อยากได้ อยากให้ ตัดไม้แล้วจะได้เลเวล อ้อค่ะ โอเคไป ไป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  ไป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 ต้องลีลา นี่ก็ อืม สิบสามนาทีนะฮะอันนี้สิบสามนาทีแล้วเปลี่ยนละ สิบสามนาที โอ้ อ่าฮะ ไป โอเคนะ part ที่สิบ คุณจะเห็นหน้าผมแน่นอน โอเควางไว้ตรงนี้ ถึงแล้ว อืม โอเค ก็ ตรงนี้ผมจะ ไปให้อาหารแกก่อน อีกกันบ้างไหมเอ่ย โอ้มาถึงแหลกเลย ฆ่าแม่ม อืมได้เยอะนะเนี่ยเนื้อ ไป อืม อ่าฮะ แล้วก็ ถึงแล้ว เราเวลา อืม ใส่เข้าไป โอเคครับก็ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะ ตัวนี้สวัสดีครับ และอีกอย่างอย่าลืมกระทืบไลค์ด้วยนะฮะ ก็ขอขอบคุณ กระทืบไลค์ด้วย สวัสดีครับ ก่อนที่จะไปแป๊บหนึ่ง โอ้วิวสวยจัง รอเสร็จแล้วค่อยไป โอเค รอมันแป๊บหนึ่ง มันอาจเกินก็ได้ สิบสี่นาทีก็ได้ โอเค รอมันก่อน โอ้ ใช้ เอ็ม ซี บี Master ก็ได้เว้ย อ่า โอเค นอนยังไม่ได้เลยอ่ะ โอเค นอน นอน เอ้ย โอ้ย โอเค บ๊ายบาย